ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนาฬิกา SEIKO 5 นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาเครื่องอัตโนมัตินะครับ ราคาย่อมเยา นะครับผม แล้วก็ สามารถใช้งานได้ ทุกโอกาสจริงๆนะครับ ตัวเรือนและสายเนี่ยผลิตจาก stainless steel นะครับ ขัดเงาผสมขัดด้านนะครับ ตัวเรือนด้านข้างเนี่ยก็ขัดเงามานะฮะ เห็นไหมครับ ทำให้ดูราคาสูงราคาแพงมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35 มิล นะครับ แล้วก็หนาประมาณสัก 10 มิลนะครับ หัวสายก็อยู่ประมาณสัก 18 มิล นะครับ เป็นนาฬิกาที่ ทนทานมากๆนะครับ ซึ่ง ถ้าคนเล่น SEIKO ก็จะรู้ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย เครื่อง 7S นะครับ เป็น เครื่องที่ ใส่ในนาฬิกา Seiko Monster ยุคแรกๆเลย นะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่ยุคแรกๆเลย นะครับ เป็น เขาเรียกอะไร เป็น iconic ของ SEIKO เลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็สายเนี่ยเป็น stainless steel นะครับ ล็อกไม่ใช่ double lock นะครับ บีบด้านข้างเสร็จปุ๊บง้างออกก็จะ ใส่ได้เลย ส่วนนาฬิกาทรงสปอร์ตเนี่ยจะเป็น double lock บีบเสร็จ ต้องงัดก่อนแล้วก็บีบนะครับ แล้วก็ฝาหลังอันนี้เนี่ยก็ เป็น see through case back นะครับ สามารถเห็นกลไกเครื่องอัตโนมัติได้ นะครับ แล้วก็เป็นฝาเกลียวด้วย นะครับ หน้าจอสีขาวนะครับ หน้าปัดสีขาวบอก วันที่และสัปดาห์ที่ 3 นาฬิกานะครับ แล้วก็เครื่องนี้ไม่สามารถแฮกเข็มวิได้นะครับ สังเกตจากเวลาเราดึงเม็ดมะยมนะครับ ถ้าเกิดดึงแล้วเข็มวิหยุดก็แปลว่า แฮกได้ ถ้าดึงแล้วเข็มวิไม่หยุดก็แปลว่าแฮกไม่ได้นะครับ มันติดถุงมือดึงไม่ได้นะครับ พอดีมันติดถุงมือ อ๋อ ดึงได้แล้ว เห็นไหมครับ เข็มวิก็ยังเดินต่อ อันนี้ผมดึงเม็ดมะยมมาสุดแล้วนะครับ หน้าจอตรงนี้ผมชอบอะไรรู้ป่ะ มันมีลูกเล่นแบบตรงที่ 12 นาฬิกามาที่ 4 นาฬิกาเนี่ย มันมีขีดขีดขีด เห็นไหมครับ เป็นสีสี คือมันทำให้หน้าจอมันไม่ดูจืดจนเกินไป นะครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลย นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวพรายน้ำนะครับ ว่าพรายน้ำของตัวนี้เป็นยังไง แต่ บอกก่อนว่ามันจะสู้พวก Seiko Diver ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว marker มันเล็กนะครับ นี่คือพรายน้ำของ ตัว SEIKO 5 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ นาฬิการาคาถูกคุณภาพหลักหมื่น นะครับสำหรับนาฬิกา SEIKO 5 ตัวนี้นะครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ